วันนี้ผมจะมาเผยเคล็ดลับครับ เทคนิคทำให้ หนูเจริญเติบโตได้ดีครับ โดยที่ฟาร์มส่วนใหญ่เขาจะไม่มาเผยเคล็ดลับนี้ครับ
3, 2, 1.
สวัสดีครับ ผมมีตังค์ฟาร์มหนูนาลำพูนครับ วันนี้ผมจะมาเผยเคล็ดลับครับ เทคนิคทำให้ หนูเจริญเติบโตได้ดีครับ โดยที่ฟาร์มส่วนใหญ่เขาจะไม่มาเผยเคล็ดลับนี้ครับ มาดูกันนะครับว่าเคล็ดลับนี้ คืออะไรครับนี่ถุงสีแดงๆนี่ครับ เป็นอะไรครับ เดี๋ยวผมมาอธิบายการใช้ให้ดูครับ นี่ครับ แล้วถุงสีแดงๆครับ นี่ก็คือครับ วิตามินครับผม ที่ให้ ไก่หมูเป็ดครับ ซึ่งหมูเป็น สัตว์สองกระเพาะเหมือนกันครับ หนูก็เหมือนกันครับ ก็สามารถกินได้ครับ เป็นวิตามินที่เสริมให้ มีการเจริญเติบโต ได้ดีครับสำหรับหนู หนูขุนครับ และทำให้พ่อแม่พันธุ์ สามารถติดลูกง่ายครับ เป็นวิตามินที่ว่าเสริม วิตามินส่วนแร่ธาตุที่ขาดหายไปนะครับ นี่มาดูใกล้ๆครับ นี่เลย ยี่ห้อนี้ครับ1 กิโล 150 บาทครับ นี่ครับวิธีใช้ครับ เราสามารถผสมน้ำได้นะครับ ผสมน้ำก็ได้ ผสม อาหารก็ได้ครับ แต่ผสมน้ำต้องให้หมดภายใน1 วันนะครับ แล้ว ผสมอาหารครับ ก็สามารถใส่ไปได้เลยครับ ผงจะเป็นสีแดงๆนะครับ นี่เคล็ดลับที่ ฟาร์มใหญ่ๆเขาไม่ยอมบอกกันครับ แต่เราบอกหมดครับ นี่เพื่อให้เพื่อนๆมีกำลังใจในการเลี้ยงหนูครับ ข้างในเขาก็จะเป็นแบบนี้ครับ เป็นผงสีแดงๆนะครับ ผมจะพามาผสมเลยครับ ว่าเราจะผสมยังไงครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย นี่ครับ ผมขออนุญาตตั้งกล้องแบบนี้นะครับ นี่ครับคงเห็นเนาะ เราจะใส่ นี่ครับอาหารหมูครับ 18% ลงไป 2เหยือกครับ แล้วก็ข้าวโพด2เหยือกเหมือนกันครับ1 ต่อ 1ครับโดยประมาณ เสร็จแล้วเราก็ใส่ นี่ครับตัวนี้แหละ ฟาร์มาวิทหรือยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับ มันจะ เป็นวิตามินนะครับ คือเราเข้าไปตามร้านอาหารสัตว์แล้วได้แล้วครับบอกว่า ซื้อวิตามินสำหรับให้หมูให้ไก่ประมาณนี้ครับ เขาก็จะแนะนำครับ อาจจะไม่ใช่สีนี้อย่างเดียวครับอาจจะมีสีขาว นี่ผงสีขาวแบบนี้ผงสีขาวแบบนี้ผมก็ใช้ครับแต่เขาไม่หอมครับ แต่ถ้าสีแดง นี่หอมแน่นอน แล้วก็โรยลงไปหน่อยนึงครับ ควรให้ อาทิตย์ละ1ครั้งนะครับ หลังจากนั้นเราก็คนให้เข้ากันครับ นี่ครับเวลาเราจับมันจะเป็นสีแดงๆแบบนี้นะครับ นี่สังเกตมือเริ่มแดงแล้วครับ นี่ครับก็จะเป็นผงวันนี้ครับจะหอมครับผม เราก็ ให้หนูกินแบบนี้ครับ อาทิตย์ละ1ครั้งครับ น้ำหนักหนู ของคุณก็จะ เด้งขึ้นมาทันทีครับมีน้ำมีนวล ทำแบบนี้ไปสัก1เดือนครับ ให้อาทิตย์ละครั้งครับ แค่นั้นครับ ทริคง่ายๆ ก็จะมีประมาณนี้ครับ รอชมทริคใหม่ๆครับ เราจะ มาอัปเดตทริคใหม่ๆเรื่อยๆครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ รับชมครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ